บีจะ จ่ายสิบล้าน มันอาจไม่มากนะคะคุณแม่
เอาเถอะ ถ้าเธอพูดมาขนาดนี้แล้ว ฉันก็คงจะ ไม่ฟ้องเธอแล้วล่ะ
แจง ทำไมพี่แจงทำแบบนี้ล่ะ เรามีหลักฐานนะพี่แจง
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
คุณวีรู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
บีรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บีไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆค่ะ
แล้ว ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือคุณไกด์อะค่ะ เขา ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์อะค่ะ เดินไม่ดูทางเลย แล้วบีพยายามแล้วนะคะ พยายามเบรกรถ แต่ว่ามันก็ไม่ทันจริงๆอะค่ะ
เออแล้วตอนนั้นทำไมคุณวีถึงไม่ลงมาช่วยผู้เสียหายคะคุณวีไปไหนล่ะคะ
คือว่า ตอนนั้นนะคะบีมีธุระสำคัญจริงๆอะค่ะ ถ้าบีไปไม่ทันน่ะ บีคงโดนปรับเป็นล้านเลยค่ะ
แต่จากพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเห็นว่าคุณบีขับตั้งใจขับรถหนีเลยนะคะ
เออ คือ บีคงให้สัมภาษณ์ได้เพียงเท่านี้อะค่ะ ยังไงบีต้องปรึกษาทนายก่อนนะคะ เดี๋ยวบีว่า ให้สัมภาษณ์พี่ๆเสร็จอะค่ะ บีจะไปกราบขอโทษคุณแม่ของคุณไกด์อะค่ะ เดี๋ยวบีขอตัวก่อนนะคะเอ่อขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
เออเดี๋ยวค่ะคุณบีคุณบีคะคุณบีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ค่ะ ฉันเป็นแม่ของผู้เสียหายค่ะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดเลยนะคะ ค่ะ ฉันไม่ยอมหรอกค่ะ ฉันจะฟ้องค่ะ ฉันจะฟ้องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ คุณตำรวจแค่นี้ก่อนนะคะ
คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ บี ตั้งใจเอากระเช้ามาให้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ได้โปรดรับไว้นะคะ บีต้องขอโทษนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บีไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณแม่
ฉันคงยกโทษให้เธอไม่ได้หรอก ลูกฉันน่ะ ตายทั้งคน
คุณแม่คะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะ คุณไกด์เขาเดินไม่ดูทางอะค่ะ ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์ บีพยายามแล้วนะคะ พยายามเบรกรถ แต่ว่ามันไม่ไม่ทันจริงๆอะค่ะคุณแม่ บีเสียใจนะคะคุณแม่
ยังไงก็เถอะ นั่นมันเรื่องของเธอ ฉันน่ะ มีลูกชายแค่คนเดียว แล้วไกด์อ่ะ ตอนมีชีวิตอยู่อ่ะ ไกด์ดูแลฉันตลอด ดูแลฉันดีมาก แล้วถ้าตอนเนี้ยไกด์ไม่อยู่แล้วอ่ะ ฉันจะทำยังไงล่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่ได้โปรดให้อภัยบีเถอะนะคะ ได้โปรดอย่าฟ้องบีเลยนะคะคุณแม่ คือบีเป็นดารามีชื่อเสียงอะค่ะคุณแม่ ถ้าเกิดคุณแม่เอาเรื่องบี แล้วบีกลัวกระทบต่องานของบีอะค่ะคุณแม่ บีกลัวไม่มีงานทำจริงๆค่ะ คุณแม่ได้โปรดให้อภัยบีนะคะ
เธอยังกลัวไม่มีงานเลย แล้วลูกฉันตายทั้งคนน่ะ จะให้ฉันยอมได้ยังไง
คุณแม่คะ หนูกราบละค่ะ บีสำนึกผิดแล้วจริงๆ ให้โอกาสบีได้พูดหน่อยนะคะ ถ้าคุณแม่จะไม่ให้อภัยบีก็ไม่เป็นไรค่ะ บีคิดว่า ถ้าตอนที่คุณไกด์มีชีวิตอะ ปีหนึ่ง คุณไกด์คงมีรายได้หกแสน บี อยากจะ จ่ายค่า ชดเชยที่ ทำให้คุณไกด์เสียชีวิตนะคะคุณแม่ บีจะ จ่ายสิบล้าน มันอาจไม่มากนะคะคุณแม่ ถ้าคุณแม่ไม่ให้อภัยบีก็ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่ แต่ขอคุณแม่อย่าฟ้องบีเลยนะคะคุณแม่
เอาเถอะ ถ้าเธอพูดมาขนาดนี้แล้วฉันว่าเธอคงสำนึกแล้วล่ะ ฉันก็คงจะ ไม่ฟ้องเธอแล้วล่ะ
จริงนะคะ
แจง ทำไมพี่แจงทำแบบนี้ล่ะ เรามีหลักฐานนะพี่แจง พี่แจงจะไม่เอาผิดได้ยังไงลูกตายทั้งคนนะพี่แจง
จะเอาหลักฐานมาจากไหนคนตายไปแล้ว
ก็เราบอกว่าเราจะช่วยกันไงพี่แจง นั่นมันลูกพี่แจงนะ ไกด์มันเป็นลูกพี่อะทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่ใช่เอาเงินมาฟาดแล้วให้จบไม่ได้นะพี่แจง
ก็ไก่มันตายไปแล้วอะ ฟ้องไปอะมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก แล้ว นี่ แกเป็นแค่น้ามันอะ แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ได้ไหม ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
พี่แจง พี่แจงเป็นแม่นะ พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ พี่แจงไม่ได้เลี้ยงไอ้ไกด์มันมาใช่ไหม เลยไม่รักมันอะ เลยเห็นเงินอะ มีค่ามากกว่าความถูกต้องที่ลูกตัวเองตายไปอะพี่แจงฮะ
ไกด์ เรามาถูกหรือเปล่าเนี่ยลองดูป้ายสิลูกเจอไหม แผนที่ตรงนี้ก็ใกล้ๆแล้วนะ
นะ ไกว่าเราไม่ไปแล้วไหมอ่ะ เราไปแคสงานมาหลายที่แล้วนะครับ ไม่ผ่านสักที่เลยอะนะ
ไกด์อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วอีกนิดเดียวก็จะไปแล้วลูกก็ลองดูก่อนได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มันเสียเวลานะเปล่าๆนะนะเปลืองน้ำมันอีก
ใช่นะ
ไปมาตั้งไม่รู้กี่ที่แล้วไม่ได้สักที่เลย
ไกด์อย่าเพิ่งท้อสิลูก ไม่ว่าไกด์จะไปที่ไหนอ่ะน้าก็จะไปส่งไกด์ทุกที่นั่นแหละ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าน้าจะเปลืองน้ำมันน่ะ น้ารับปากพ่อไกด์แล้ว ก่อนที่พ่อไกด์จะเสีย ว่าน้าจะดูแลไกด์อย่างดีที่สุด ถึงแม้น้าจะไม่ใช่แม่ของไกด์นะ เป็นแค่น้า แต่ก็จะดูแลไกด์ให้ดีที่สุดนะ วิวก็มาให้กำลังใจทุกที่เลย อย่าเพิ่งท้อนะไกด์
ใช่แล้วไกด์
เออ
สู้ๆ แกทำได้
นะ ไปนะ ใช่ไหมดูป้ายสิ นั่นป้ายอะไรนะ ลืมใส่แว่นตามา รับสมัคร หรือว่าให้เช่าบ้านอะไรอะลูก ลองดูสิ
ใช่แก นั่นน่ะ
อ๋ออ๋อใช่แล้วครับใช่แล้วครับข้างหน้าซ้ายมือครับนะ
โอเค งั้นน่าจะใช่ที่นี่นะลูกปะอย่าท้อนะปะปะไปกัน ไกด์ นะยินดีกับไกด์มากเลยนะ ที่ตอนเนี้ยไกด์อะมีบ้านเป็นของตัวเอง เห็นไหมนะบอกแล้ว ถ้าเราพยายามอะเราไม่ท้อถอยอะวันหนึ่งอะมันก็ทำสำเร็จจนได้แหละลูก
นะแต่บ้านหลังเนี้ย ไกต้องผ่อนอีกนานเลยนะครับ
อืม ผ่อนเสร็จมันก็เป็นของเราลูก เขาอายุเท่าไกด์อ่ะเขายังไม่มีอะไรกันสักอย่างเลย เราอะมีบ้านแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปก้าวนึงนะลูกนะ
ขอบคุณนะนะครับที่คอยช่วยเหลือไกตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก เก่งมากคนเก่งของน้า ไม่เสียแรงเลยที่ขับรถพาไปแคสงานนะลูก
แม่
พี่แจง
นี่
แม่สวัสดีครับ
ไกด์ลูก ไกด์ แม่ไม่สบายอะลูก ไม่สบายป่วยเรื้อรังมานานมากแล้วอะ แม่ไม่มีใครเลยอะ แม่มีไกด์คนเดียวอะลูก แม่ ขอมาอยู่กับไกด์ได้ไหมลูก
ไม่เป็นไรลูก พ่อไกด์อะก็เสียไปนานแล้ว แม่เขามาอยู่ด้วยอะก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ ไกด์ก็มีเงินมีงานทำ จะได้ดูแลแม่ไง จะได้มีโอกาสตอบแทนบุพการี ยังไงแม่เขาก็เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดไกด์มานะนะลูกนะ เชื่อนะ กตัญญูจะทำให้ไกด์เจริญ นะ ให้แม่เขามาอยู่เถอะ
ได้ครับ ไกด์ให้แม่อยู่กับไกด์นะ เดี๋ยวไกด์จะดูแลแม่เองนะครับ
ไก่ โอ้ยไก่ลูกแม่
ตามสบายนะพี่แจง เดี๋ยวจะไปหาอะไรหลังบ้านมาให้กิน
ขอบคุณนะนี
คุยกับแม่ไปก่อนนะลูก
ครับนะ เดี๋ยวไกด์ดูแลแม่เองนะครับ แม่ครับ เนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไกด์จองไว้ เขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะแม่
อืม
ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า
จ้ะ
ครับ แม่ครับไกด์กลับมาแล้ว แม่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่านหนังสือจ้ะ
แม่ ไกด์เอาน้ำหอมมาฝากแม่ครับ
อุ้ย
ชอบไหมครับแม่
จ้า ขอบคุณนะลูก
เออ แล้วแม่ทานอะไรยังครับ
ยังเลยจ้ะ
อืม งั้นเดี๋ยวไกด์ไปหาอะไรให้แม่ทานก่อนนะ แม่รอตรงนี้นะ
จ้า
อ่า
จ้า
เข้ามาได้ไหมครับแม่
เข้ามาเลยลูก
ทำอะไรอยู่ครับแม่
เล่น Facebook อะลูก
แม่ครับ สุขสันต์วันเกิดครับแม่
อุ้ยไกด์
ไหนแม่ลองเปิดดูซิแม่ชอบไหม
มันแพงอะลูก เฮ้ยชอบมากเลยลูก
ชอบไหมแม่
อุ้ย ไกด์แม่ขอบคุณไกด์มากเลยนะลูก ซื้อแต่ของดีๆแพงๆมาให้แม่ทั้งนั้นเลยอะ
แกอยากให้แม่นะครับ แกอยากตอบแทนบุญคุณของแม่ ชอบไหมแม่
ชอบจ้ะ
นี่แกพูดอย่างนี้กับฉันได้ยังไง ไกด์มันตายไปแล้วอะ แล้วฉันอะก็ต้องเลี้ยงดูตัวเองเหมือนกันนะ แกไม่ต้องมายุ่งเลย ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ตามใจพี่ก็แล้วกัน ต่อไปอ่ะ ฉันจะไม่มายุ่งอะไรอีกละ
ขึ้นมา
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากนะคะ
แม่ก็ ให้อภัยแล้วล่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เอ้า
น้าเลยค่ะ
นั่งก่อนวิว
น้ามีอะไรหรือเปล่าคะเรียกหนูมา
ก็แม่ไกด์มันนะสิ แม่มันอะ จะไม่เอาเรื่องแล้วนะ แม่มันอะจะเอาเงินชดเชยสิบล้าน แล้วจะถอนฟ้อง
ลา ถอนฟ้อง ไม่ได้นะนะ นะอย่ายอมนะ
น้าก็ไม่ยอมหรอก บอกแล้วว่าเรามีหลักฐาน แม่มันน่ะ ก็ยืนยันว่าไม่ให้น้ายุ่งเรื่องนี้ พี่วิเชียรนะพี่วิเชียร จะไปแต่งงานกับ ผู้หญิงหน้าเลือดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ลูกตัวเองเลยไม่ต้องมาเดือดร้อนแบบนี้เลย
นะแต่หนูมีหลักฐานจริงๆนะว่าบีอ่ะเป็นคนผิด บีขับรถชนไกด์แล้วก็หนีแถมในคลิปอ่ะไกด์ไม่ได้เล่นมือถือเลยสักนิดนะนะ สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านมิโคชาบูหรือเปล่าคะ พอดีเพื่อนหนูอะค่ะ ได้รับอุบัติเหตุหน้าร้านพี่อะค่ะ ไม่ทราบว่าหน้าร้านพี่มีกล้องวงจรปิดไหมคะ ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่มีเลยเหรอคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ใช่ร้านเพชรช็อปไหมคะ ค่ะพี่ พอดีเพื่อนหนูอะค่ะ ได้รับอุบัติเหตุ อยู่หน้าร้านพี่อะค่ะ ไม่ทราบว่า หน้าร้านพี่มีกล้องวงจรปิดไหมคะ มีเหรอคะ มีจริงๆใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตบันทึกภาพได้ไหมคะ หนูจะได้เป็นหลักฐานนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ เอาไงดีเอาไงดี หนี ฉันไม่ได้ทำอ่ะ ฉันไม่ได้ทำ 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 ฉันไม่ได้ทำนะ
พี่วิเชียรนะพี่วิเชียร ไม่น่าไปแต่งงานกับผู้หญิงเห็นแก่เงินแบบแม่ไกด์มันเลยอะ คนอะไร เห็นเงิน แล้วลืมได้กระทั่งลูกตัวเองอะ
นั่นสินะ หนูอยากให้ไกด์อ่ะมันได้รับความยุติธรรมนะ
นะขอโทษแทนด้วยนะวิว อุตส่าห์ไปหาหลักฐานมา สุดท้ายก็เหนื่อยเปล่า
ไม่หรอกนะ เราต้องไม่เหนื่อยฟรี
ฮัลโหลขวัญ ขวัญ ฉันจะชวนแกไปทัวร์ยุโรปอะ อังกฤษฝรั่งเศสเบลเยียม เออไปสามประเทศเลย เออนะ มีเงินแล้วกัน เออ ได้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  เออเออแค่นี้ก่อนนะ
พี่แจง พี่แจงจะรับมรดกของไอ้ไกด์มันน่ะ พี่แจงอ่ะ ก็ต้องรับใช้หนี้ไอ้ไกด์มันด้วยนะ ไอ้ไกด์อ่ะมันเป็นหนี้อยู่สิบห้าล้าน บ้านหลังเนี้ยค้างอยู่เจ็ดล้าน รถที่มันขับอีก แล้ววงเงินกู้ส่วนบุคคลที่มันไปกู้มาตอนที่พี่ไม่สบายอ่ะพี่ป่วยอ่ะ รวมๆกันก็นั้นแหละประมาณสิบห้าล้าน พี่ใช้เองก็แล้วกันนะ รับแต่เงินไม่ได้นะหนี้ก็ต้องเอาด้วย
สิบห้าล้านเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ย ฉันไม่รับเงินแล้วสิบล้านอ่ะฉันจะฟ้อง ฟ้องเรียกเงินมันยี่สิบล้านเลย นี่นี่นี่ นี่แกบอกว่า แกจะหาหลักฐานนี่แกมีหลักฐานนี่แกส่งให้ฉันหน่อยฉันจะฟ้อง
พี่แจงเป็นคนบอกฉันเองนะว่าไม่ให้ฉันยุ่งอ่ะ แล้วทีเนี้ยจะฟ้องเขาจะให้ฉันมาหาหลักฐานอะไรฉันบอกแล้วไงฉันจะไม่ยุ่งจัดการเองก็แล้วกัน นี่อีกห้าล้านอ่ะเคลียร์เองก็แล้วกันแต่ฉันก็จะไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้
เอ้ยฉันจะเอาจากไหนมาอีกห้าล้านละนี้มาช่วยฉันก่อน เฮ้ย นี่ตั้งห้าล้าน เฮ้ย เฮ้ย จากไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณตำรวจคะคุณตำรวจคะฉันฉันไม่ถอนฟ้องแล้วนะคะ ฉันจะฟ้องค่ะฟ้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายค่ะ